5 สาเหตุที่ทำให้ผิวเหี่ยวแก่เร็วคอลลาเจนหาย ไม่มีใครอยากโดนเรียกป้าหรือว่าหน้าแก่นะคะ วันนี้ห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กันนะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ มาเลยกับสาเหตุแรกนะคะ นั่นก็คือการกินเหล้าสูบบุหรี่ อันนี้ต้องบอกว่ามันทำร้ายทั้งสุขภาพเราด้วย แล้วมันก็ส่งผลมาสู่ผิวเราด้วยเช่นกันค่ะ เพราะมันทำลายในเรื่องของคอลลาเจน จากการที่มีสารอนุมูลอิสระในร่างกายมากเกินไป ดังนั้นนะคะ ใครไม่อยากแก่เร็วงดได้งดค่ะ เพื่อสุขภาพเราด้วย รวมไปถึงผิวพรรณเราก็จะเป็นผลพลอยได้นะคะ ที่เราจะได้ไม่แก่เร็วค่ะ 2 ค่ะ สาเหตุก็คือความเครียด อันนี้ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยหลักๆเช่นกัน ซึ่งพอเราคุยกับหลายๆคนเนี่ย ความเครียดก็มีหลากหลายแบบ บางคนก็วิตกกังวลนะคะ บางคนเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ซึมเศร้าก็มี เพราะเนื่องจากว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอโควิดกันมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร หรือว่าสภาพเศรษฐกิจต่างๆ ครอบครัวหรือว่าภาระหน้าที่ต้องดูแลนะคะ อันนี้เราก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กันสำหรับใครที่มีความเครียด ถ้าเราลดความเครียดลงได้ หาความสุขกับสิ่งรอบๆตัวได้นะคะ ก็จะส่งผลดีมากๆเลย ทำให้สุขภาพจิตเราดี ส่งผลให้ผิวพรรณของเราก็ดีตามไปด้วยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ข้อที่3ค่ะ สาเหตุที่เราจะแก่เร็วคอลลาเจนหายก็เกิดจากการที่เราเนี่ยนอนไม่หลับนอนไม่พอ อันนี้จำเป็นมากๆสำคัญมากๆ เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยเราอาจจะเจอในวัยผู้สูงวัย 50-60 ลุกเข้าห้องน้ำบ่อย ตื่นแล้วนอนหลับยาก หรือว่ากว่าจะแต่ละคืนนอนหลับค่อนข้างจะยาก แต่เดี๋ยวนี้นะคะ บทวิจัยออกมาแล้ว วัยรุ่น 20 กว่าๆเนี่ยเขาก็นอนไม่หลับกันละ เกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เกิดจากการที่เราเนี่ยใช้เทคโนโลยีมากเกินไป เช่นมือถือคอมพิวเตอร์ต่างๆ เราอยู่กับแสงสีฟ้าค่ะ จากหน้าจอตรงนี้ ส่งผลนะคะ คนที่ใช้มือถือทั้งวันไม่ว่าจะทำกิจกรรมต่างๆทำงานหรือว่าเล่นเกมนะ ส่งผลมากๆ เพราะตาของเราเนี่ยมันจะไปฟิกซ์กับแสงสีฟ้าที่เรามองจอเนี่ยทั้งวัน ทำให้ ในฮอร์โมนตัวเราเนี่ยทำให้ตัวที่นอนหลับไม่ง่าย ฮอร์โมนตัวนั้นก็คือเมลาโทนินมันลดลง การนอนกลางคืนจะนอนยากมากๆหรือนอนหลับไปแล้วก็จะลุกในระหว่างคืน ทำให้การนอนเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพไม่มีคุณภาพนะคะ ทำให้ผิวของเราไม่ซ่อมแซมไม่เสริมสร้าง คอลลาเจนก็หายหน้าก็แก่เร็ว ดังนั้นถ้าใครลดการใช้มือถือลงได้ หรือว่าช่วงก่อนนอนอาจจะทำสมาธินิดนึงนะคะ ปิดไฟให้มืดหน่อย แล้วก็งดการใช้มือถือก็จะช่วยได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็สาเหตุที่ 4 นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแก่เร็วแล้วก็เสียคอลลาเจนด้วย นั่นก็คือเราไม่ได้ทาครีมกันแดด อันนี้สำคัญด้วยเช่นกัน เพราะว่าแดดเนี่ยคือสาเหตุหลักเลยที่ทำร้ายเราทำให้เราเนี่ยเกิดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำริ้วรอยก่อนวัยต้องทาครีมกันแดดนะคะ ไม่ว่าวันฝนตกแดดออกอยู่ในร่มหรืออยู่กลางแจ้ง อันนี้สำคัญจริงๆ เพราะเป็นไอเทมจำเป็นเลย พลาดไปแล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยโดน UV เต็มๆเม็ดสีเมลานินก็กระตุ้นขึ้นมาเกิดฝ้า อันนี้ต้องบอกเลย ดูแลยากมากๆค่ะ และสาเหตุสุดท้ายนะคะ ที่ทำให้ผิวเราเนี่ยแก่ก็คือในเรื่องของการที่เราทาเมคอัพหนาเกินไปมากเกินไป เกดก็เคยสังเกตนะ ถ้ายิ่งทาเยอะๆหลายขั้นตอนประเภทที่บอกว่าทนน้ำทนเหงื่อทนทุกอย่าง อันเนี้ยมันจะหนามากๆ ล้างออกธรรมดามันจะออกไม่หมดค่ะ ทำให้เมคอัพไปอุดตันผิว แล้วเกิดหน้าหมองคล้ำได้ ยิ่งอุดตันบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า หน้าแก่เลย มันจะมีริ้วรอยขึ้นมาตามผิวหน้า การล้างหน้าจึงสำคัญด้วย และการเมคอัพเนี่ย ถ้าเกิดวันไหนเราไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกหรือว่าอยู่ในบ้านนะคะ พักผิวหน้าได้ก็ดีค่ะ ไม่ต้องไปเมคอัพหนาๆนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่อยากจะหน้าใสหน้าเด็กลดริ้วรอย เราก็มีแนะนำชุดดูแลฝ้าที่เห็นผลมากๆ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYนะคะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ยังช่วยเติมน้ำให้ผิว ลดริ้วรอยด้วยการยกกระชับมีไฮยาลูรอน Wrinkle Fill นะคะ แล้วก็ลดอาการแสบแดงแสบก้านจากการแพ้สาร ตัวนี้ใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดด แล้วก็สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจากKETHYสนใจทักเข้ามาได้ค่ะ ราคาพิเศษค่ะ